ขอบคุณเงินที่ทำงานแทนฉันและเพิ่มรายได้ให้กับฉันตลอดเวลา ขอบคุณเงินสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวทั่วโลก ขอบคุณเงินสำหรับความราบรื่น สะดวก และสบายตลอดเวลา ขอบคุณเงินที่ฉันได้เคยใช้จ่ายมาแล้วตั้งแต่อดีต ขอบคุณเงินในบัญชีธนาคารของฉัน ที่ฉันมีใช้จ่ายได้อย่างสบายๆไม่จำกัด ขอบคุณเงินในอนาคต ที่เกิดขึ้นในชีวิตของฉันได้อย่างแน่นอน ขอบคุณเงินในอนาคต ที่เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วมากมาย และเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนในชีวิตฉัน ขอบคุณเงินสดในมือ ที่ฉันมีใช้จ่ายได้ตลอดเวลา ฉันรักเงินทุกบาททุกสกุล เงินทุกบาททุกสกุลก็รักฉัน